อะไรครับเนี่ย <laughs> เอาไม่หยุดเฉย บีบเป็น10ล้อเลย ไอ้นี่ เอาจริงนะคุณผู้ชม คนไทยเป็นคนอารมณ์ดีนะครับ ผมก็เป็นผู้ชาย พี่ ถ้าเกิดว่าผมขับรถชนะพี่อ่ะ ผมขอ400,000 แม่งท้ากันดันโล คุณผู้ชมดูดิ ดันโลนี่มึงยังจะเก็บเงินอีกเหรอวะ และไอ้นี่ก็ตอบโอเคด้วยนะ ระหว่างช่างหมูเด้งกับช่างเวีย 4K นะครับ ท้ากันดันโลเฉย เฮ้ย จ่ายจริงเปล่าวะ คุณไม่ชนะผมหรอก นี่ เดี๋ยวต้องดูกันหน่อยนะครับ ผมรอที่ดันโลแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวรอ2คนนี้มาแป๊บ แต่ช่างเวียเนี่ยไปเอารถ ถ้าเอารถมันก็ต้องออกห้องเดี๋ยวมันจะมาห้องเดิมได้ไง ชนะให้ตังค์อะ ผมก็แข่งกับผมก็ได้นะ เดี๋ยวผมให้ตังค์นะครับ นี่เลยนะ อันนี้ก็คือชื่อมันอ่านไม่ได้คุณผู้ชม iPhone มันอ่านไม่ได้นะครับ พี่ครับ ชนะแลกรถได้ไหม อ๋อ โอเค นี่ก็คือช่างหมูเด้งนะครับ ท้าผมดันโล ถ้าชนะจะแลกรถกันดั้มผมนะครับ รถกระป๋อง จะต้องชนะก่อนนะน้อง ถึงจะมีสิทธิ์ต่อรอง แต่ว่าพี่มันเป็น DK เซิร์ฟนี้อยู่แล้วอะ จะสู้ได้เหรอวะ หรือว่าจะเอากระบะถอดกันชน อยากได้กระบะถอดกันชน พี่ยังไม่มีเลย พี่ยังไม่มีกระบะขับเลยน้อง มันหายาก มา เดี๋ยวเรามาลองกันสักรันเวย์หนึ่งนะ อยากเจอพอดีเลย ขึ้นรถเลยดีกว่าวะ ไม่ต้องพูดเยอะ นี่ เร่งเครื่องโชว์ ผมก็เอารถบักมานะคุณผู้ชม ผมไม่แพ้อยู่แล้วนะครับ เห็นป่ะ สปอยเลอร์ผมแม่งลอยด้วยนะ บักชัดๆ รถกระป๋องกันดั้มนะครับ ซื้อมาจากตลาดพันทอง ไม่นับด้วยนะ ให้ผมนับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมนับให้ก็ได้ เฮ้ย แม่งไม่นับจริงเหรอวะ คือถ้าเกิดว่าเรานับเนี่ย เราจะต้องออกตัวที่หลังเขาไง ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมนับนะครับ พร้อม นี่ไง ใส่ก่อนได้เปรียบ <laughs> ตามไม่ทันนะดิ รถพี่มันแรง บอกแล้ว นี่ผมยังไม่จัดเต็มนะ อันนี้ผมโลเกียร์นะครับคุณผู้ชม เรียกว่าลดเกียร์ไปเยอะเลยอ่ะ ให้มันไม่พุ่งมาก ผมปรับให้มันเป็นเกียร์ช้านะครับ ถ้าเกิดว่าเกียร์เร็วอ่ะ มันจะพุ่งเป็นพันเลย หลุด map เฉยนะ คือมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ ผมจูนอะไรผิดไปวะเนี่ย ถ่วงน้ำหนักก็ปกตินะ ทำไมมันมุดดินละเนี่ย แก้เขินแป๊บ บอกไปก่อนนะครับว่าหลุด map ไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยว เขาจะบอกว่าผมชนะแล้วพี่ผมขอรถพี่ได้ไหม ไม่ได้น้อง ขออีกรอบแล้วกัน เพื่อความชัวร์ ถ้าพี่แพ้นี่พี่ให้รถจริงเลยอะ แม่งลงรถไม่ขับเลยนะ เดี๋ยวต้องลงไปเจรจาก่อนนะครับ กระเด็นเลยเมื่อกี้ นี่แก้ตัวไปก่อน ออกเชิงแบบ แก้ตัวนะ แก้ทรง คือถ้าแลกรถกันนี่ผมไม่ค่อยคุ้มเลยนะ แต่ถ้าแพ้ก็ต้องให้เขานะครับ เดี๋ยวขอเขาอีกรอบได้ปะ ดูดิว่าเขาจะโอเคปะ แต่ขออีกรอบแล้วกันนะ แก้ตัว แม่งไม่ขึ้นรถเลยคุณผู้ชม มันไม่ขึ้นรถเลยอะ พี่เอาใหม่เหรอ เดี๋ยว อะไรวะ น้ำมันจะหมด อ๋อโอเค รอบเดียวพอ ถ้าแพ้แลกเลย อันนี้ผมพูดจริงนะคุณผู้ชม เดี๋ยวหาว่าผมเหลี่ยมนะครับ คือยังไงผมก็เอาไปขายอยู่แล้วนะรถอะ รถเขาก็ขายได้เหมือนกันนะครับ มันเป็นลายอนิเมะ ผมก็เท่าทุนแหละ ยังไงรถกระป๋องคันนี้เดี๋ยวผมก็เอาไปแลกอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้เอาไปใช้อะไร ผมไม่ชอบรถกระป๋องนะครับ มันควบคุมยากคุณผู้ชม แต่ว่าแรงอะ มันแรงจริงนะ เขาก็โอเคนะ บอกจะขออีกรอบนะครับ ใจเขาได้ เดี๋ยวจบรอบนี้ผมให้เงินเขาเลย เขาอยากได้400,000เดี๋ยวผมจัดให้ ผม
Okay.
มันรวยอยู่แล้วบักเงินมา <laughs> ไม่ได้หาเองนะครับ ไม่ได้บักนะคุณผู้ชม ขายรถ จัดเลย ล็อกเลนแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูนะว่าทำไมผมไม่ชอบรถกระป๋อง เห็นปะ เวลาเราขับไปปุ๊บ มันจะเริ่มส่ายแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวรถมันจะคุมไม่ได้เนี่ย เห็นไหม โอ้โห ส่ายอะไรขนาดนั้น ส่ายเป็นงูเลยอะ งูไม่ใช่งูธรรมดานะ หางกระดิ่งด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวผมว่าหลุดแมป มันไม่ไหวแล้วอะ สภาพเนี้ยลากไปไม่สุดหรอก นั่นไง เรียบร้อย แต่ไม่เป็นไรนะครับ กดรี แล้วก็ขับต่อได้ มันก็จะส่ายแบบเนี้ย แต่มันแรงเห็นปะ มันทิ้งระยะโคตรไวเลยนะ เรียบร้อยนะครับ จะหลุดด่านตรวจแล้ว พอ ปิดเครื่องก่อน เห็นไหมเครื่องมันค้างเลยนะ ถ้าเกิดไม่กดปิดอะ แรงจัด <laughs> แรงจัดเลย อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ปิดเครื่องแล้ว ไอ้รถ smart car คุณผู้ชม หรือรถกระป๋องเนี่ย มันคุมยากนะครับ คือจูนมาดีแค่ไหนอะ มันก็เล่นยากอะ เพราะงั้นใครที่มีกระป๋องบั๊ก มีเทคนิคดีๆก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ สำหรับคันนี้ผมไม่ถนัดเลย ถ้าเป็นพวก EK หรือว่าเป็น AE86 อย่างเงี้ย มันก็ได้อยู่ แต่ถ้าเป็นกระป๋องอะ มันคุมไม่ค่อยได้อะ เดี๋ยวผมให้ 400,000 แล้วกัน ถือว่าเขาโอเคนะครับ ใจเขาได้ ขอรีเขาก็ให้รี ยอมจ่าย 400,000 ดีกว่าเสียรถนะ <laughs> ล็อกรถแป๊บ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ชื่อเขาอะผมไม่เห็นนะครับ เนี่ย เห็นไหม มันดูยาก อ๋อ เรากดส่องรถได้นี่หว่าเดี๋ยวนี้ มันปรับดีนะครับ เดี๋ยวนี้ระบบดีแล้ว ช่างเวียมึงยังมาไม่ทันอีกเหรอวะเนี่ย เขาแข่งกันจบแล้วเนี่ย โอเคน้อง ในตัวมีแค่ 20,000 ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ให้ นี่เลย อ่ะ เจอละ เอาไป 400,000 โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วย แล้วถ้าใครเจอ 244 ในเซิร์ฟเนี่ยก็การันตีไว้ก่อนนะครับว่าเป็นตัวปลอม ตัวจริงไม่ขอลดนะคุณผู้ชม ไม่ขอลดเด็ดขาดนะครับ ถ้าเจอก็ทักทายกันได้